สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้ลงหลายมื้อ ยายเอาอั่นเพิ่นเกิด ขึ้นธรรมชาติแตงโม อยู่หลังบ้าน อยู่หม้องนะ อันนี้บักเขือเปราะบักเขือพลอย บักหุ่ง ยายเอาอั่น บักหุ่งกินแล้วเอามาหว่านถิ้มนี่แหม บักหุ่งฮอลแลนด์บักหุ่ง ส่วนมากสิเป็นฮอลแลนด์ เป็นเบี้ยบักเขือ เบี้ยบักพริก กินแล้วยายก็เอามาหว่านไว้นี่ล่ะ ว่า อันนี้ต้นใหญ่แล้วบักหุ่ง ส้มโอทับทิมสยาม ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เห็นบ่หม้องนี้เพิ่นสิเป็นหม้องนั่งยายนั่นล่ะ เห็นบ่ นี่ สั่งต้นทับทิม เอ้ย ต้นชมพู่ทับทิม ชมพู่ ยักษ์ไต้หวันแล้วก็ พันธุ์แท้พี่น้อง สั่งเอาในเฟซ YouTube สี่ต้น นี่ มาฮอดมื้อวานนี่ล่ะ เห็นบ่นั่นกล่องเพิ่น <laughs> สี่ต้น สี่สายพันธุ์ ยายสิปลูกใส่เข่งเบิ่งพี่น้อง นี่ สี่ต้น อันนี้ซื้อมาต่างหาก จักแม่นบ่แม่น ยายก็บ่ เพิ่นว่าชมพู่ทับทิมเนาะ ซื้อมาจากอั่น ตลาดนัด ยายบ่มั่นใจ ส่วนมากตลาดนัดบ่มั่นใจปานใด อันนี้ท่านสั่งออกมาจากสวนเนี่ยมั่นใจอยู่ อันนั้นปลา เดี๋ยวยายสิให้อาหารปลา ตื่นยามเช้าเด้อพี่น้อง ท่านกินกาแฟ กาแฟร้อนอยู่ ขาดน้ำพี่น้อง ยายเปียพูนขี้หมู กับเอ่อถุงดำๆเนี่ย จ้างเพิ่นไปเอาใบอันซ้ำสา ใบก้ามปูน่ะ เห็นบ่ถุงดำๆขยะ อันนั้นมันขี้หมู ขี้หมูงามๆพี่น้อง สามถุงร้อย ยายสิเอามาหมัก ส่วนอันนี้ก็ทยอยเฮ็ด ทดลองปลูกใส่ ใส่เข่งเบิ่ง สิสั่งเอ่อศิลาฟันอันสีแดงสีใส่แดงใส่ขาวมา ปลูกนำพี่น้อง ทดลองปลูก อันนี้ต้นมะเขือ <laughs> ยายยังบ่ทันได้กลับอันฝรั่งเศสเด้อพี่น้องบ่มีอันกำหนดบ่มีวันที่สิเดินไปทางไปฝรั่งเศสแต่ว่าให้พ่อใหญ่เพิ่นไปก่อนยายบ่ทันแล้วธุระพี่น้องบอกบ่ถูกบ่รู้คือกันว่าบ่บ่ได้มื้อว่าสิได้ไปบ่ทันรู้พี่น้องยายได้บอกเพิ่นก็ถามอยู่ว่าบ่ทันกลับบ้านหรือบ่จ้าบ่ทันได้ไปฝรั่งเศสน้ำก็บ่มีเลยพี่น้องน้ำขาดแต่ก่อนสงกรานต์ให้เพิ่นเอาใส่รถใหญ่มาใส่ถังแท่งให้อืมนี่เด้อาหารปลาอาหารปลาสายบัวตายพี่น้องเพิ่นฮ้อนหลายเลยบ่ยายเลยบ่ปลูกบ่เป็นหยังดอกปลูกต้นไม้ต้นไหลชมพู่เบิ่งอันไหนก็อยากปลูกอันนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้น้ำเต้าน้ำเต้าเอาฝุ่นขี้หมูใส่มื้อวานอันนี้ต้นแคพี่น้องต้นแคแคปลาเอ้ยแคโบราณไทยนี่ล่ะนึ่งใส่ปลาดอกเพิ่นสิคล้ายๆแคฝรั่งดอกเพิ่นแบบเดียวกันแซ่บคือกันพี่น้องนึ่งแล้วหวานหวานนึ่งใส่ปลายายตัดมาเหน็บไว้นี่หน้าแล้งขึ้นนี่ดีอันนี้ต้นมักนี่บักฮุ่งยายก็เอามาหว่านนี่ให้เพิ่นต้นใหญ่เกินเมื่อวานลกบักฮุ่งถิ่มตั้งหลายต้นเพิ่นต้นน้อยโพดติดมานำมือนี่ต้นใหญ่แล้วแค่เดี๋ยวยายสิเอาขยายออกหลายๆถ้าสั่งมีคนสั่งอยู่ว่าขายให้แหน่แต่ว่ายายบ่ทันได้ว่าพอตัดลำขายนะรอฝนอยู่จ้าอันนี้ก็บักนาวเมื่อวานยายทำความสะอาดยามเช้าบ่ทันแล้วเขี่ยตดหมาหลายหลายว่าสิดึงเขี่ยตดหมาซั่นเพิ่นสวยสวยฮ้อนก่อนฮ้อนแดดก็เลยเฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดยามเช้าพี่น้องยายก็ฮ้องก็ตื่นนี่นี่อันนี้ต้นบักนาวหดพ่อใหญ่ว่าอย่าหดหลายมันบ่มีน้ำบ่มีน้ำเฮ็ดจั่งใดซั่นดอกสิห่ออยู่ สิห่ออยู่ เดี๋ยว แล้วค่อยมาห่อ จิมจู สี่ปีแล้วล่ะต้นใหญ่บ่ต้นใหญ่ยายมาตัดสาวให้เพิ่นกิน เดี๋ยวสิเอาบันไดมาอัน อันนี้อยู่พูนมันมีมันมันโลนแหมพี่น้อง ตอนแรกยายบ่เข้าใจยายเว้นน้ำเนาะพูนอยู่เทิงๆสองสามหน่วย ซ้ำนี่ก็เอาว่ะ <laughs> มันโลน ฝรั่ง มันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็หดย้อนเอา ขาดแคลนน้ำว่าสิเจาะน้ำบาดาลบาดาลไปเดินเรื่องแล้วล่ะ เห็นบ่นั่น ยายสิมาทำความสะอาดพวกเขี้ยตดหมา อันนี้ปุ๋ยขี้หมู ถุงใหญ่อยู่เด้สามถุงร้อย อันนั้นใบกาบใบซ้ำสาใบกามปู นี่ อืม เพิ่นประกาศหยังหมู ปูนขี้หมูงามงาม ถุงใหญ่ จ้าง ลูกหลานเปียวให้ อันนี้ก็เห็นบ่มาหมามายองเพิ่นเอางัวมาเลี้ยงเนี่ย เนี่ย เนี่ยเอางัวมาเลี้ยงข้างๆเนี่ยเห็นบ่ จังไดหมาเขามายองมาเล่นบัดนี้งัวก็มากินผักบุ้ง ต้นลิ้นจี่ต้นนั่นน่ะพี่น้อง อืม อันนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์เนี่ยกำลังงามแหมสบาหมาเพิ่นมาเลี้ยงงัว หมาเพิ่นก็มานำเนาะมายอง นั่นน่ะ เห็นแต่ห้อยหมาเห็นบ่มันสิมาขวดเหี่ยวเนี่ย เอ้ยเนาะ อันนี้บักม่วงเบากำลังขึ้นยอดอีก อันนี้แม่นผักบุ้ง <laughs> ยายเอาเอาซื้อมาหว่าน ทิ่มๆโค้งๆก็ขึ้นนี่ดีพี่น้อง มักพริกซื้อมาแล้วเอามาห้อยขึ้นนี่ดีนี่ เบี้ยมักพริก เนี่ย ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งอัน ผัดนี่ล่ะเห็นบ่เอามาปลูกเล่นๆไหม ว่าน้ำก็บ่มีนี่ หดแน่บ่หดแน่ หมากละมุดแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆกลมๆพี่น้องเพิ่นเป็นดอกเอาเด้ อ่าเห็นว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงหั่น บัดนี้เพิ่นปีนขึ้นมางัวเจ้าของเพิ่นก็จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ ออกมานี่ มากินลาวผักบุ้งยายเห็นบ่ ลาวผักบุ้งยาย เอาขี้หมูเอากาบบัก เอาอันขุยบักพร้าวมาถิ่มมาโยนใส่ ให้เพิ่นซุ่ม นี่ผักบุ้งขาวเด้ผักบุ้งเท้าเขี้ยนี่อันนี้ เพิ่นกำลังงาม เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยห้าวเนี่ยห้อยเพิ่นห้าว งัว นั่นน่ะอันนึงอีก ใช่ละห้อยตีนงัวเนี่ย ห้อยตีนงัวจังไดมาหาผักบุ้งยายนี่ โอ้ย อืม อันนี้ต้นน้ำเต้าหลายคุ้มอยู่พี่น้อง เมื่อวานยายทำความสะอาดอยู่ อืมหลายคุ้มอยู่ ก็หยอดหยอดน้ำบ่ค่อยมีพี่น้องพ่อใหญ่ว่าอย่าหดหลายน้ำบ่มีบ่หดจังไดหยอดไว้ตัวปลูกแล้วแหม อืม สิได้เจาะน้ำบาดาลคือว่าต้น เห็นบ่มันกำลังงามเบี้ยบักพริกกำลังขึ้นเนาะ อืม ยายก็ว่านเบี้ยบักพริก อันนั้นผักปัง นี่เขี้ยตดหมาดึงเขี้ยตดหมานี่ นี่บ่ทันแล้วเพิ่นสวยมันร้อนก่อน อันนี้พ่อใหญ่ขุดเอากอไผ่ออก กอไผ่มันงำมันต้นอันนี้ เนี่ยเงาไผ่พ่อใหญ่เราเอาออกพี่น้องเอาไปปลูกไว้หม้องใหม่ นั่นน่ะ ถ้าสุมทีเดียว เขี้ยตดหมาอันนี้ก็สิเอาออกนั่น กอไผ่ ต้นบักมี่สุริยาแดงใส่แดงๆพี่น้อง ปลูกไว้สองสามปีแล้วบ่มีผู้ดูแลเพิ่น ขึ้นของเพิ่นเอง ซื้อเสามาสี่ต้นกำลังสั่ง องุ่นกำลังสั่งอั่น ต้นไม้ทยอยมาพี่น้อง นี่ล่ะจุ่มนี่มันซุ่มแม่เบิ่ง ผักบุ้งเมื่อวานก็มาเด็ดไปกินกับซุปหน่อไม้ อันนี้ผักบุ้งอ่า ผักบุ้งเลื่อยเลื่อยแบบว่าไปเพิ่นเลี้ยงอยู่ในน้ำนะ ผักบุ้งอยู่ในน้ำ แต่ว่ายายเอามาไว้โคก อันเพิ่นก็มักน้ำอยู่เด้ <laughs> คนละผักบุ้งอันนั้นผักบุ้งเฮาผัดนั่น อันนี้มันสิเป็นผักบุ้งอันอยู่ในน้ำปลูกเทิงโคกก็ได้ว่าแต่เพิ่นซุ่มๆพี่น้อง เดี๋ยวยายสิไปปั้นน้ำขึ้น อันนี้บักสีดาอิหยังบุ ฮู้แต่ว่าบักสีดาอั่น สีดาใส่แดงติฮู้สีดาอิหยังบุ ช่าง ว่าแต่ได้เอามาปลูก <laughs> กำลังงามแหมจั่งใด งัวหลุดมากินของยายเนาะ สิบอกเลาเกินบ่ต้องมาแวะเลี้ยงนี่ บ่ต้องมาแวะเลี้ยงนี่เห็นบ่หญ้าเขียวๆบ่ต้องมาแวะเลี้ยงเลยบ่เบิ่งงัวนี่ บ่แม่นสวนยายหรอกแต่ว่าสวนเพิ่น สวนเจ้าของที่ว่าเพิ่นขายที่ข้างกันเนี่ยให้ยายนี่มันเหลืออยู่นี่ นี่ เพิ่นแวะมาเลี้ยงบัดนี้ สิบอกเพิ่นบ่ต้องมาแวะเลี้ยงเทิงหมาเทิงงัวเนาะ อือ อือ ขุดกินนุ่นหายไปแล้ว <laughs> เพิ่นกำลังงามผักบุ้งยายเอาปลูกไว้ให้เป็นหมู่ ใบเตย ยายเอาใบเตยมาปลูก ย้านใบเตยเพิ่นตายแหมเพิ่นเลยยายเลยหาหม้องซุ่มๆให้เพิ่น นี่ล่ะ รอแต่ฝนพี่น้องเอ้ยร้อนแห้งแล้งหลาย นี่ แห้งแล้งแห้งแล้ง แมงก็หลายดอกไม้เห็นบ่ นี่ดอกพุดกำลังงามเห็นบ่ยายเอาซื้อมาปลูก กำลังงาม งามไว้เนาะพี่น้องเดียมยุบยุบอยู่ ย้อนหดเอาพี่น้องน้ำ โหระพาก็งาม โหระพา น้ำแก่ให้เพิ่นเอาน้ำแก่แก่ สองพันลิตร แต่ว่าก็เหลืออยู่เพิ่นเอาเอามาใส่ถังให้พี่น้องเอามากักตุนไว้ ถ้า หดต้นไม้นำ นี่ เอามากักขังไว้นี่ล่ะน้ำ เอ่อหยอดใส่ บ่ได้หดหลายก็หยอดที่ว่ามันสำคัญสำคัญนะพี่น้อง อย่างน้ำเต้าจั่งซี้ล่ะ อือยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะจ้าหวัดดีจ้า